สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NCC วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปลงทะเบียนกิจกรรมครบรอบ 3 ปีกันนะฮะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะฮะ แล้วก็ใน EP นี้เนี่ยเดี๋ยวมีการสปอยกิจกรรมคร่าวๆด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ก่อนจะไปดูกันฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กับช่อง NCC ของเราด้วยนะครับผม ไปดูกันฮะ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง และมีผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คน เติมบัตร Razer Gold Pin ในราคาพิเศษสุดคุ้ม สามารถเติมได้ที่เว็บไซต์ richmanshop.com หน้าเว็บมีเมนูให้เลือกมากมาย ชำระง่ายได้หลากหลายช่องทาง มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมสุดคุ้มไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam รวมทั้งบัตรอื่นๆ เช่น Grab Line Tinder ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมในราคาสุดคุ้ม อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม โอเค ก่อนที่เราจะไปลงทะเบียนกิจกรรมครบรอบ 3 ปีกันนะฮะ เราก็มาดูสปอยคร่าวๆกันก่อนนะครับ ว่าสปอยกิจกรรมครบรอบ 3 ปีเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะฮะ จากรายการเสวนา ROC นะครับ ต้องบอกว่าสปอยนี้เนี่ยยังสปอยไม่หมดนะฮะ เป็นแค่สปอยสัปดาห์แรกๆนะครับผม เดี๋ยวมันจะมีสปอยสัปดาห์ 2 3 4 อีกนะฮะ อันนี้เป็นคร่าวๆก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันน่าจะมีเข้ามาอีกเยอะนะครับผม เอาเป็นว่าคร่าวๆแล้วกันนะฮะ อันดับแรกเลยนะฮะ อันดับที่1นะครับผมก็เปิดลงทะเบียนกิจกรรมวันนี้แล้วนะครับ วันที่3นะฮะ แล้วก็หมดเขตถึงวันที่24นะครับผม ส่วนอันที่2เนี่ยนะฮะ กิจกรรมเริ่มเก็บเวลวันที่24นะครับ อันที่3ก็จะเป็นกิจกรรมละลายเงิน M ก็จะต้องใช้เงิน M อะไรพวกนี้อาจจะมีการครับของใช้ อีลูโอริอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเป็นการละลายเงิน M มีแน่ๆนะฮะ ส่วนอันดับที่4เนี่ยนะครับผมก็มีหมวกกิจกรรมครบรอบ3ปีนะฮะ ถ้าเกิดใครที่เล่นกิจกรรมครบรอบ2ปีปีที่แล้วเนี่ยหมวกกิจเนี่ยมันก็จะมีบวกคุณสมบัติเดินไวมีกรีดอะไรพวกนี้นะฮะก็ใช้ฟาร์มได้ดีสายฟรีห้ามพลาดเลยก็ว่าได้นะครับผมก็เดี๋ยวน่าจะมีเหมือนกันนะครับผมแต่คราวนี้เนี่ยมันจะดีกว่าปีที่แล้วหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะฮะอันดับที่5ก็มีรี status รี skill ฟรีนะครับอันนี้มีแน่นอนนะฮะ อันดับที่6เนี่ยนะครับผมมีแจกตัวละครเลเวล99คล้ายๆปีที่แล้วนะฮะให้เราไปกรอกนู่นนั่นนี่นิดหน่อยนะครับแล้วก็ได้ตัวละครเลเวล99นะฮะแต่ปีนี้เนี่ยก็น่าจะเหมือนกันนะครับก็คือปั้นตัวโนวิดมาปุ๊บไปเปลี่ยนเลเวล99ปุ๊บนะฮะหลังจากนั้นเปิดกล่องนะครับก็คืออันดับที่7นะฮะเราจะได้กล่องมาใช่ไหมก็คือเราเปิดกล่องไปเรื่อยๆปุ๊บพอถึงกล่องเลเวล99เนี่ยเราจะได้กระเป๋าผึ้งกรีดฟรีนะครับผมเป็นกระเป๋าที่ดีมากๆนะฮะกระเป๋านี้เนี่ยถ้าเกิดเราใส่ปุ๊บเนี่ยมันสามารถใช้ skill กรีดได้เลยก็คือเป็น skill เอาไว้เก็บของหมู่นั่นแหละนะฮะแล้วถ้าเกิดเราตีบวกนะครับผมคุณสมบัติก็ตามรูปเลยฮะที่ผมขึ้นรูปให้ดูอยู่นะครับผมอันดับถัดมาเป็นอันดับที่8นะฮะอ้าวแต่ในรูปผมเขียน7ใช่ไหมอันดับที่8นะฮะ Shadow ที่แจกในปีนี้นะครับผมดีกว่า Shadow ทองในปีที่แล้วนะครับต้องบอกว่าดีกว่าเยอะอยู่เห็นเขาบอกนะฮะเห็นในรายการคุยกันล่างพรบอกนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าเป็นสีอะไรนะปีแรกเนี่ยเป็นสีดำนะครับผมปีที่2เป็นสีทองนะฮะปีนี้ไม่รู้เป็นสีอะไรนะครับ ส่วนรายการถัดมานะฮะก็มีของดีๆ support ตอนเราเปลี่ยน high class แล้วนะครับผมก็รอติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ในวันที่ 26 นี้นะฮะมีงานครบรอบ 3 ปีที่เป็นอีเวนต์แบบออฟไลน์นะฮะไปเจอหน้าเจอตากับทีมงานอะไรพวกนี้นะครับผมที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะแล้วก็อันดับถัดมานะฮะก็จะเป็นในงานเนี่ยที่เซ็นทรัลลาดพร้าวน่าจะมีไข่ขายนะครับผมเป็นไข่แบบว่าอาจจะเป็นไข่ Exclusive อะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมส่วนในสัปดาห์ถัดไปจะอัปเดตอะไรเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามใน Facebook Fanpage ผมได้เลยนะฮะผมมีอัปเดตให้ดูทุกสัปดาห์นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกิจกรรมครบรอบ3ปีกันเลยแล้วกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันเลยแล้วกันนะฮะอันดับแรกก็ให้เพื่อนๆเปิดหน้าเว็บไซต์ขึ้นมาก่อนนะครับลิงก์หน้าเว็บเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมพอเพื่อนเปิดหน้าเว็บมาลงทะเบียนปุ๊บใช่ไหมฮะมันก็จะมีเข้าร่วมกิจกรรมนะฮะเดี๋ยวเราอ่านรายละเอียดนิดนึงนะฮะ รายละเอียดกิจกรรมก็คือเราลงทะเบียนแล้วก็รับไข่ฟรีนะฮะไข่ happy นะครับผมระยะเวลากิจกรรมลงทะเบียนนะครับผมก็ตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่24นะฮะถึงได้ไข่นะครับผมนี่เลยฮะลงทะเบียน1 ID G Enjoy นะครับผมก็ลงทะเบียนได้สูงสุด3 ID นะครับก็คือพูดง่ายใน1 G Enjoy ก็คือ ID ใหญ่อะนะฮะเราจะมี ID อยู่3 ID นะครับก็ลงทะเบียนได้หมดเลยนะฮะโอเคพอลงทะเบียนใช่ไหมฮะมันก็จะมีให้เลือกเผ่าต่างๆนะครับมีเผ่าโลกใหม่เผ่ามนุษย์เผ่าโลกแห่งวิญญาณนะครับผมแล้วก็จะมีจำนวนการที่ค้นคว้านะฮะอันนี้เพิ่งเปิดลงทะเบียนวันแรกนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆลงทะเบียนไปเดี๋ยวหลอดมันก็ขึ้นมานะฮะถ้าเกิดเราได้ XP ในส่วนไหนนะครับไอตัวเซิร์ฟก็จะคูณ XP ตลอดนะครับตอนช่วงกิจกรรมเก็บเวลมาก็คือวันที่24ขึ้นไปนะฮะ ก็ต้องมากดกันนะฮะจะได้คูณนะครับผมเนื้อเรื่องเผ่าก็จะมีอธิบายแต่ถ้าเกิดเรากดตรงด้านบนเนี่ยกดตรงนี้นะฮะมันก็จะมีอธิบายเหมือนกันนะครับผมแต่เราก็ข้ามไปแล้วกันนะฮะมันก็เป็นเนื้อเรื่องแบบว่าดูเป็นกิมมิคเฉยๆนะฮะแต่คราวนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปลงทะเบียนเรามาดูของกิจกรรมแจกก่อนดีกว่านะครับผมมีอะไรบ้างนะฮะก็ให้เพื่อนๆกดไปตรงไอคอนคำว่าไอเทมกิจกรรมนะฮะกดมาปุ๊บนะครับเขาจะบอกว่า ในกิจกรรมเนี่ยมีแจกเซตสตาร์ทเกมนะครับผมเลเวล1มาปุ๊บเราเปิดกล่องได้ของตามนี้นะฮะก็จะเป็นพวกของปั๊มของกล่องสตาร์ทนะฮะพร้อมเก็บเวลเลเวล10นะครับผมเริ่มมีกล่อง Time Guardian นะฮะก็จะเป็นกล่องที่เปิดปุ๊บมีของให้เก็บเวลก็คือพูดง่ายเพื่อนๆมาแต่ตัวก็คือสามารถเล่นได้เลยนะฮะแล้วพอเลเวล20ไปอะไรพวกนี้ก็คือถ้าเกิดบอกกันตามตรงเนี่ยนะฮะเพื่อนๆได้ตัวละครจัมป์เลเวล99เนี่ยเพื่อนๆสามารถเปิดกล่องได้เลยเปิดรับของมาเลยนะฮะได้คูณฟรีได้ job ฟรี ได้ตัวใบตีบวกนะฮะอันนี้ใบตีบวกเนี่ยเป็นอาวุธที่เขาแจกนะครับผมก็ได้มาเรื่อยๆนะฮะตามเลเวลที่เรา คือเราจำเลเวล99 มาเนี่ยเราก็เปิดกล่องได้เลยนะฮะก็ได้พวกนี้มาหมดเลยนะครับ small mana มีเลือดเรดิกด้วยนะฮะแล้วก็มีพวกขวดยาที่เราไว้เก็บเวลนะครับจนมาถึงเลเวล99 นะฮะซึ่งทุกคนได้ตัวจำ99 อยู่แล้วแหละนะครับผมอาจจะไปต้องกรอกโค้ดเดี๋ยวรอ spoil อีกรอบหนึ่งแล้วกัน พอเลเวล99 เปิดกล่องมาก็จะได้กระเป๋าพึ่งกรีดนะฮะได้ small mana small life นะครับได้ใบแบกน้ำหนักเพิ่มนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดไอเทมที่เป็นไฮไลท์นะฮะก็คือกระเป๋าพึ่งกรีดนะครับผมทุกคนได้อยู่แล้วนะฮะพอเลเวล99ปุ๊บได้กระเป๋าพึ่งกรีดมาถ้าเกิดเรายังไม่ตีบวกเนี่ยนะฮะก็คือใส่ปุ๊บใช้ skill กรีดได้เลยนะฮะแล้วก็ไอตัวกระเป๋าพึ่งนี้เนี่ยนะฮะมันเดลไม่ได้นะครับผมฝากแต่ฝากครั้งได้นะฮะอันนี้คือควรจะต้องมีเลยสายงบน้อยอะไรต้องมีนะครับผมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเอาไปบวก7นะครับผมก็จะได้ stat เพิ่มมานะฮะเนี่ยมันก็จะเขียนบอกเลยว่า strength 90นะครับได้ ATK 20นะฮะถ้าเกิดบวก7เนี่ยก็จะได้ stat หน้านะครับเนี่ย stat หน้าตัวนี้นะครับผมอย่างเช่น DEX ก็ได้โจมไกล 5% แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆบวก9นะครับผมก็จะได้ stat หลังเพิ่มมานะฮะ นี่เพิ่มมาอีกนะครับเนี่ยบวก9ได้ไกลอีก 5% อะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เขาจะมีบอกอยู่ว่าถ้าเกิดเมื่อตีบวก9ก็ต้านทาน neutral อีก 5% อ๋ออันนี้มันของวิทนะฮะอันนี้มันของวิทก็เอาเป็นว่าบวก7ได้ stat หน้านะฮะบวก9ได้ stat หลังเพิ่มมานะครับผมแต่ถ้าเกิดถามว่าไม่บวกก็ใช้ได้นะฮะก็คือเอาไว้กด skill กรีดดีกว่าเราไปซื้อของกรีดนะฮะก็คือประหยัดตังค์ได้เยอะเลยนะครับแล้วก็อาวุธไอเทมที่เอาไว้ใช้เก็บเลเวลช่วง high class ที่มา support เรานะฮะตอนนี้ก็มีการ spoil มาเล็กๆน้อยๆนะฮะเป็นพวกอาวุธ metal นะครับผมเนี่ยพวกนี้นะฮะก็จะบวก ATK เราสามารถเอาไปตีบวกได้รู้สึกว่ามันมีใบตีบวกแจกนะฮะก็น่าจะเป็นใบนี้เรามาตีบวกอาวุธ Mantle ได้นะครับดูจากทรงนะอันนี้เป็นการประเมินคร่าวๆนะฮะซึ่งเดี๋ยวดูวันหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับผมก็จะมีตามอาชีพต่างๆนะฮะ มีของแจกให้ตามนี้เลยตามอาชีพแล้วก็มีชุดนะครับผมเป็นชุดที่ใช้เก็บเวลได้เลยนะฮะโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อของอะไรให้มันเสียเงินนะครับเป็นชุด Time Keeper นะฮะก็จะมีบวกเลือดบวก SP อะไรพร้อมเก็บเวลได้เลยนะฮะมีครบเซตเลยมีโล่รองเท้า มัฟหมวกนะครับก็ครบครันมีอาวุธก็ครบเลยฮะก็สามารถเล่นได้เลยนะครับเป็นของ support ของไอเทม high class ด้วยนะฮะเอ๊ะเดี๋ยวดูก่อนซิว่าไอตัว Time Keeper อ๋อคลาสแรกก็ support นะครับผมแต่เขาแจกตัวละครเลเวล99 มาเพื่อนๆก็เปลี่ยน high class อยู่แล้วนะฮะก็สามารถใช้ได้เลยคราวนี้เนี่ยมันจะมีรายละเอียดกิจกรรมเพิ่มเติมแต่ยังไม่มานะฮะซึ่งคิดว่า spoil เนี่ยน่าจะมีแจกอีกเยอะนะครับผมอันนี้คือคร่าวๆก่อนนะฮะมันอาจจะยังดูไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ผมคิดว่าใน spoil ที่ถัดๆไปอีกต่อจากนี้ไปเนี่ยนะฮะก็จะมีให้เราได้รู้อีกเยอะเลยนะฮะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับโอเคพอเรารู้ประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันนะครับวิธีการลงทะเบียนก็ง่ายมากๆนะครับผมให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นมาตรงนี้นะฮะ กดตรงคำว่าร่วมกิจกรรมนะครับกดเข้าไปเลยฮะพอเพื่อนๆขึ้นมาหน้านี้นะฮะเขาก็จะให้ล็อกอิน GNJoy นะครับผมบางคนที่สมัครเป็น Gmail ก็ล็อกอินผ่าน Gmail บางคนสมัคร Facebook ก็ล็อกอินผ่าน Facebook นะฮะก็ล็อกได้เลยแล้วแต่เราสะดวกนะครับพอกรอกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะฮะก็ให้เพื่อนๆกดตรงคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับผมกดไปเลยฮะพอเพื่อนๆล็อกอินเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะก็ให้เพื่อนๆกดตรงคำนี้นะครับผมกรุณาเลือก ID นะครับก็ให้เพื่อนเลือก ID ที่เราจะลงทะเบียนเลยฮะสมมุติเพื่อนๆมี ID 3 ID นะครับก็ลงทะเบียนมันทุก ID เลยฮะก็กดเลือกได้เลยนะครับผมผมเลือกไป1 ID นะฮะพอเพื่อนเลือก ID เสร็จแล้วใช่ไหมฮะก็ให้เพื่อนเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมเลื่อนลงมาตรงนี้นะฮะเพื่อนๆจะเจอตรงนี้นะครับผมที่มันเขียนว่าเผ่าโลกใหม่เผ่ามนุษย์เผ่าวิญญาณนะครับก็ให้เพื่อนกดคำว่าค้นคว้าตำนานนะครับผมเขาก็จะมีรายละเอียดที่เป็นกิมมิคบอกเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วก็กดไปเลยนะฮะกดทุกอันเลยนะครับผมเป็นการค้นคว้าทั้งหมดนะฮะ เพียงเท่านี้ก็เป็นการลงทะเบียนกิจกรรมครบรอบ3ปีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เพื่อนๆอย่าลืมมาลงทะเบียนกันนะครับผมก็ยิ่งลงทะเบียนเยอะเนี่ยนะฮะเราก็จะได้พวกคูณอะไรค่อนข้างที่ดีในการเก็บเวลนะครับในช่วงกิจกรรมนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูสปอยอัปเดตกันอีกทีในสัปดาห์ถัดๆไปนะครับหรือเพื่อนๆจะติดตามหน้า Facebook ผมก็ได้นะฮะอันนี้ยังเป็นถือว่ายังเป็นการสปอยกิจกรรมที่ยังคร่าวๆอยู่นะครับผมโอเคก็อย่าลืมมาลงทะเบียนกันด้วยแล้วกันเนาะนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะก่อนจะจากกันไปฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กับช่อง NCC ของเราด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ